สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูทำง่ายทานง่ายและมีประโยชน์กันนะคะ นั่นก็คือเมนูต้มจับฉ่ายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมผักที่เราจะใช้ทำเมนูนี้กันนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปี ผักกาดขาว กวางตุ้ง ขึ้นช่าย เราจะมาหั่นทุกอย่างเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราจะไปตำสามเกลอ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหั่นเนื้อหมูเตรียมไว้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลยค่ะ จะมาผัดเครื่องกันนะคะ ผัดสามเกลอใส่น้ำมันนะคะ ผัดให้หอมก่อนแล้วใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดพอแค่เนื้อหมูมีผิวตึงๆนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมผักที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เห็นผักเยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวพอเราตั้งไฟไปแล้วผักจะยุบลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปสักประมาณครึ่งหม้อค่ะ ปรุงรสด้วยซุปก้อนนะคะ ซอสหอยนางรม วันนี้เราไม่ได้เคี่ยวกระดูกหมูนะคะ ก็จะปรุงรสแบบง่ายๆ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ เพิ่มซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบที่มันมีกลิ่นหอมอะค่ะ แล้วก็เติมรสดีลงไปนิดนึง เติมซอสเห็ดหอมเพิ่มความหอมเข้าไปนะคะ เราจะใช้เตาถ่านในการตุ๋นไว้นะคะ ใช้เวลาตุ๋นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้น่าจะใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็สามารถทานได้เลยนะคะ แต่ว่าเราชอบแบบนุ่มๆ ก็จะตุ๋นไปเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมง ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ รสชาติเข้มข้น น้ำซุปหอม หวาน กลมกล่อมมากเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มจับฉ่ายร้อนๆ กินง่าย ทานง่าย มีประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะ